ภูอะไรนะปาง
ภูตะวัน
เอาชื่อเต็ม บอมี่มันบ่มี มีแต่ภูตะวันชมดาวรีสอร์ทอยู่เลยพุ่น
เจ็ดร้อย
ว่าง
เจ็ดร้อย น่าจะว่าง
เท่าไหร่เมื่อกี้ ที่ไปถามมันใช่ห้องพักไหม
ไปถามว่าอะไร
ที่นี่ใช่ที่นั่นไหม ที่ชื่อนั่นแหละแต่ก็บอกว่าไม่ใช่ แต่นี่ก็เป็นที่พักเหมือนกัน แต่เป็น
เกิดปัญหา หลงทาง หาที่พักไม่เจอ
ทางบอกว่าถนนคนข้างหน้า
ภูผาตะวันไร่ภูผา
อ่ะจะทำไง
เหมือนใจ
ตะวัน
เนี่ย
ถอยออกไม่ได้
ไร่ภูผาตะวัน
ว่าลงทางเสียเวลา
เออภูผาตะวัน
เสียเวลา
เป็นนักศึกษา เสียค่าเทอม เนี่ยซอยนี่แหละก็บอกว่าข้างหลังนะ
ไร่ ภูผา
ผมว่าใช่
ลมหนาวเนี่ยลมหนาวแล้วดูทางลมหนาว
นี่ปะ
ห้าร้อยเมตร ห้าร้อยห้าสิบเมตร
เอ้าทำไมนี้มันบอก สี่จุดแปด กิโล
ไม่ได้ไปถามเจ๊ว่า ไล่ตะวันเจ๊ก็ไม่รู้จักว่าอยู่ไหน แล้วอีกเสียบอกว่า
หมอกมาแล้ว
ว้าว
หิมะ
อย่าเพิ่งว้าวหาที่พักก่อนลูกพี่
ว้าวที่พักไม่มี
ลมหนาวแคมปิ้งอะไรนี่ก็ไม่ได้เหรอ
เอ้าทำไมในนี้มันไม่ใช่อ่ะผิดทางหรือเปล่า
เอา
ไปเลยไปเลย ไปนี่แหละเจอไหนอ่ะ
ผมว่าไม่ใช่แหละ มันมาไม่ใช่ทางนี้นี่
ซื้อไปเท่าไหร่ครับ
อ้าว
เฮ้ยหมู่บ้าน
กินข้าวกันแล้ว
ไม่
ทักทายหน่อยค่ะ ทักทายคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ
มันมาใครผ่านไปนะครับ ซอยนั้นร้านขายกับข้าวนะจะไปซื้อ
มาให้ถูกนะครับ
<laughs> ดูทางเข้ามา สุดๆเลย สวัสดีตอนเช้าเช้านะคะ ตอนนี้เราจะเดินทางไปเที่ยว แต่เราก็ยังอยู่เขาค้อที่เดิม เตรียมตัวไปเที่ยวกันนะคะ ทั้งวันอีกแล้ว Say hello ค่ะ Good morning ค่ะน้องกวาง Good morning ค่ะเพื่อนๆ
Good morning ครับ
เราจะไปเที่ยวกันต่อ ไปกันเลยค่ะ
หมู่ใบไม้ ร่วงโรยปลิวไปตามสายลม นกตัวพ้นที่เคยชื่นชม หายไป ไม่กลับคืน เมื่อลมหนาวพัดโชยมา ค่ำคืนแสนนาน ฟังบทเพลงของดวงจันทร์
เห็นอะไรไหม เห็นคนรักสัตว์ค่ะไปแล้ว
กล่อมขวัญ ในยามนิทรา มีเรื่องราวของวัน
อยู่บนหัวใช่ปะ
ก่อน ซ่อนอยู่
ไปยัง
ในแสงดาว
ไปยัง
สวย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 
ยังคงคิดถึง
หยุดมองมาแล้วเนี่ย
ไปยังคะ
เธอ
มาที่เดิม เหมือนมันชอบอ่ะ อ้าว
สวัสดีค่ะ
เราอยู่ที่ไหนกันคะ
ตอนนี้อยู่ที่พระตำหนักเขาค้อค่ะ
ครับรอบจะเป็นป่าสนนะครับ
ยางรัวบีหรอเนาะ เปิดเล่าแม่กันนี้เหรอ
หนีเลยว่ะ
ยังต่อบัดนี้ไปไหนต่อ
ไปไหนอะ
หาที่ทิ้งขยะต่อ
หาถังขยะ
จุดแรกที่เราจะไปนะครับ คือถังขยะนะครับ
อยู่ไหนครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
<laughs>
เอาไปตรงนู้นกัน สวยมาก
อืม
ไปไป
เป็นเนินลงไปนะครับ
เดี๋ยวค่อยมาไหว้ไหม
จังหวะนี้เราทิ้งพ่อแม่ไปที่รถแล้วครับ
เออไม่เอาไม่เอาพ่อแม่เลย
เราไปแล้วครับ
ระวังระวังนะ
แล้วน้องล่ะเตีย
น้องอยู่คันนู้นไง
อ๋อทิ้งทุกคนแล้วครับจังหวะนี้
มาแล้วเหรอ
อย่าไปสนใจครับ ทิ้งทุกคนครับ
โอ้ไปดูวิว
เรามาแค่เราครับจังหวะนี้ โอ้โห วิ่งกันใหญ่เลย เอาแล้วจังหวะนี้ <laughs> จะพูดซ้ำทำไมวะเนี่ย อืม I like the view
และนี่ก็คือเพื่อนคุณต้นนะครับ
อืม บ้ากูชื่อเตย นี่ไงครับ ครับ ไปเลยครับไปเลย อืม จุดชมวิว ต้น ต้นสนครับผม สูงมาก เอาวิวก็มี อืม
โอ้โห
กว้างมากครับ ใครครับเนี่ย หนึ่ง สองสามมันมีรูปได้ อ่า
เอาเหรอ
หนึ่ง สองสามบ๊ายบาย ไปค่ะ
วันนี้เราเพิ่งกลับถึงที่พักนะคะ เหนื่อยทั้งวัน แต่ว่าจะกินหมูกระทะก่อน เราจะขอปิดคลิปก่อน เพียงเท่านี้ เพราะว่าไม่ไหวแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ดวงอาทิตย์ส่องแสงลอดไปในความสุข
ฉันมีชีวิตคนเดียวลำ